สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะกลับมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมค่ะติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เช่นเคยเลยเรามีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครมาอัปเดตให้ติดตามรับฟังกันเช่นเดิมค่ะ สำหรับข่าวแรกที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะมาดูกันที่การได้รับรางวัลนะคะในงานสีสันพรรณไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ 17 ค่ะ โดยทางมหาวิทยาลัยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมนักศึกษาและศิษย์เก่าจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะประกอบไปด้วยนางสาวดวงกระมลทองยอดแก้วนักศึกษาระดับชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการบริหารธุรกิจคหกรรมศาสตร์นายจักรภพสามเพชรเจริญนายคทายุทธหอนตะคุและนายสุเทพรักษาศิษย์เก่าสาขาวิชาการบริหารธุรกิจคหกรรมศาสตร์ได้รับรางวัลชนะเลิศและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการแข่งขันประกวดการจัดกล้วยไม้ในงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถครั้งที่ 17 ค่ะภายใต้หัวข้อสีสันกล้วยไม้ซึ่งมีนายจรัญธาดากันสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมอาคาร 72 พรรษาค่ะ โดยนางสาวดวงกระมลทองยอดแก้วนะคะหนึ่งในตัวแทนทีมผู้แข่งขันก็บอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะคะได้การระดมความคิดเห็นของทุกคนในทีมในการรังสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาค่ะ จนนำมาสู่ผลงานน้ำพระทัยสายใยรักเป็นการเล่าเรื่องราวผ่านต้นกล้วยไม้แล้วก็ดอกกล้วยไม้ที่มีสีสันต่างๆซึ่งก็จะมีการเลือกสีของกล้วยไม้ให้สอดคล้องกับแนวคิดที่ต้องการสื่อความหมายค่ะ และเลือกใช้วัสดุธรรมชาตินำมาจัดเป็นลายเส้นพันเกลียวเป็นแนวตั้งขึ้นเป็นรูปทรงหยดน้ำเพื่อสื่อถึงน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้นของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยนอกจากนี้ค่ะยังต้องการแสดงถึงความรักความห่วงใยความจงรักภักดีต่อสถาบันโดยผลงานชิ้นนี้ค่ะได้เก็บรายละเอียดตั้งแต่การทำโครงสร้างให้เป็นรูปร่างการนำกิ่งไม้ลำต้นกล้วยไม้แล้วก็รากของกล้วยไม้มาขัดเพื่อขึ้นโครงให้เสร็จในระดับหนึ่งตั้งแต่ก่อนเข้าแข่งขันค่ะเมื่อถึงวันแข่งขันนะคะก็จะนำกล้วยไม้มาจัดเรียงตามสี ที่ได้ออกแบบไว้แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ความโดดเด่นของผลงานในชิ้นนี้ค่ะ ก็อยู่ที่การนำทุกส่วนของกล้วยไม้นำมาประยุกต์แล้วก็ผสมผสานในชิ้นงาน จนเกิดความหลากหลายในชิ้นงานค่ะ ซึ่งเทคนิคต่างๆที่นำมาจัดดอกไม้ในครั้งนี้นะคะ ก็มาจากการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียน แล้วก็ประสบการณ์นอกห้องเรียน ที่เราจะต้องค่อยๆสั่งสมเข้าไปค่ะ ดังนั้นนะคะ การแข่งขันในครั้งนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสนามการแข่งขัน ที่ทำให้ได้เรียนรู้การทำงานของเพื่อนๆพี่ๆที่มาร่วมแข่งขัน แล้วก็เพื่อนำมาพัฒนาตนเองในอนาคตด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ราชมงคลพระนครของเราค่ะ ก็ได้เปิดโอกาสให้กับน้องๆนักเรียน ชั้นม.6 นะคะ ระดับปวช แล้วก็ปวส นะคะ ที่สนใจเข้าเรียนต่อปริญญาตรี ประเภทโควต้าในรอบแรกนะคะ ของราชมงคลพระนครของเรา สามารถสมัครได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการรับสมัครแบบ Fast Track ด้วยนะคะ ที่สมัครปุ๊บรู้ผลปั๊บนะคะ ใครที่อยากจะ Fast Track เนี่ยก็สามารถเดินทางมาที่คณะได้เลย ไม่ใช่เพียงแค่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ที่เดียวนะคะ แต่ว่าทั้ง 9 คณะของราชมงคลพระนครของเราเปิดรอบ Fast Track ทุกวันเลยนะคะ เว้นวันหยุดราชการค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้าไปคณะต่างๆได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเข้าสู่ระบบนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัย ก็สามารถเข้าไปผ่านทางระบบรับสมัครนักศึกษาออนไลน์กันได้เลยที่หน้าเว็บไซต์ rmutp.ac.th นะคะ ซึ่งนอกจากจะเปิดรับสมัครแล้ว น้องๆก็ยังสามารถเข้าไปดูด้วยนะคะว่าที่มหาวิทยาลัยของเรานั้นมีการเปิดการเรียนการสอนในสาขาวิชาใดบ้าง เรียนอะไรบ้างนะคะ จบแล้วเนี่ยต้องใช้กี่หน่วยกิตเรียนแค่ไหนยังไงบ้าง ไปดูรายละเอียดทั้งหมดได้ที่ในเว็บไซต์ของเราที่ rmutp.ac.th หรือว่าหากว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับสมัครนะคะ ก็สามารถโทรไปสอบถามที่งานทะเบียนได้นะคะ ที่หมายเลข 02 665 3777 ต่อไปที่ 6303 6307 แล้วก็ 6309 ได้เลยค่ะมาดูกันต่อนะคะ ที่ข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ ในงานแข่งขันทักษะระดับชาติ โดยได้รับมาถึง 3 เหรียญทองแดง แล้วก็ 2 ดิโพลมาค่ะ โดยคณะศิลปศาสตร์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ปทุมมาอินอ่อนค่ะ ผู้ช่วยคณบดีคณะศิลปศาสตร์ และอาจารย์ประจำสาขาวิชาการโรงแรม ที่ได้รับรางวัลนะคะ ในการแข่งขัน TICC 2024 Thailand International Culinary Club 2024 แล้วก็ยังได้นำทีมนักศึกษานะคะชั้นปีที่ 3 แล้วก็ปีที่ 4 ของสาขาวิชาการโรงแรมคว้ามาถึง 3 เหรียญทองแดงแล้วก็อีก 2 ดิโพลมาจากการแข่งขันระดับนานาชาติค่ะ โดยประเภทแรกนะคะก็จะเป็นประเภทอาหาร main course duck ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ได้แก่อาจารย์ประทุมมาอินอ่อน อาจารย์ประจำสาขาวิชาการโรงแรมค่ะ แล้วก็ยังมีประเภท Modern Thai Cuisine Street Food ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ได้แก่นางสาวสรินทิพย์พุทธใจค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรมชั้นปีที่ 3 และนางสาววริษฐาพุทธพึ่งทรัพย์ นักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรมชั้นปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงค่ะ ส่วนรางวัลชมเชยนะคะ ได้แก่นางสาวกันนิกาคำอุ่น นักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรมชั้นปีที่ 4 และนายโชติวิทย์บุรีนอก นักศึกษาสาขาวิชาการโรงแรมชั้นปีที่ 3 ค่ะ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นโดยสมาคมเชฟประเทศไทย จับมือกับทาง Informa Market นะคะ จากการแข่งขัน Thailand International Culinary Cup 2024 เพื่อค้นหาสุดยอดเชฟรายการใหญ่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งในงานนะคะก็มีการชิงเงินรางวัลรวมแล้วก็กว่า 70,000 บาททีเดียวค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ